เอ๋ย เอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน ย้ายไปก็ย้ายมา กินหัวหรือกินหาง กินกลางตลอดตัว อ้าวสู้กัน ลูกงูอย่าให้ขาดนะ แม่งูก็พยายามเอาเท้าแตะแตะให้ลูกๆมาให้ได้ หรือพ่องูก็แตะให้ได้
มาจนหัวถึงแล้ว
อ้าวอย่าให้หางหลุด เกาะไปเลย
ให้ใจ ขอแต่เวลาเดินผ่านมาหาสักคืนก็
พยายามวิ่งมาแล้วเอาเท้าแตะ แตะแตะลูกมาให้ได้หนึ่งตัวมาไว้ข้างเราใครก็ได้ข้างไหนก็ได้
เตะที่มาป่ามาปอยเตะที่มาป่ามาปอยให้นักใจก็สิบ่เป็นนาได้มา
ทีนี้ก็จะกันลูกเข้าไว้ ถ้าเตะมาได้หนึ่งตัวก็เริ่มต้นใหม่
นั่นแต่ว่าบ่ค่อยจะเหนื่อยแล้วมาจะจุดตัวเด็กนอนเศร้า รักเพราะเขาแสนเศร้า
สู้แรงได้ไหมสู้แรงได้ไหม
ใจ จะทำยังไงเมื่อเขามีเมียแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นละมีแววป่าอย่างหาเขากิน จะนั่นน่ะโซเศร้า ป่านนี้เขาก็เสียตอน รู้ดีว่าเราจะไม่โทรแต่ความฝันกูนั้นมันเอาความใจ
แตะไม่ได้หนึ่งตัว เอาละลูกงูป้าจะหลุดแล้ว
ว่าไปดีใจนะแม่ว่าไปดีใจนะแม่ถ้ามาแม่เป็นตักแม่มานานานี่ถ้าก็นี้ยังว่าตาตายคือสมัย นั้นมีบ้างไหม